ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องนอกรถ แล้วก็ล็อกรถก่อน นะครับ ปุ่มบนสุดกดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ประมาณสัก 5 วิครับ นับ1ถึง5พอครบ 5 แล้วเราปล่อยเดี๋ยวมันก็ auto start ให้นะครับ เราไม่ต้องทำอะไร สตาร์ทเครื่องเอง นะครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทเนี่ย ถ้าเราไม่กดปุ่มอะไรในรีโมทเลย ปล่อยไว้อย่างเงี้ย อีก10 นาทีเดี๋ยวมันจะดับเครื่องของมันเอง นะครับ หรือถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทแล้วเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับรถก็คือขับได้เลยมันไม่ดับครับ ขับได้ยาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทไว้แบบเนี้ยแล้วเราก็ปล่อยไว้เฉยๆอย่างนี้เลย เราไปธุระเลยเราไม่ต้องทำอะไรกับรถเดี๋ยวอีก10 นาทีรถมันก็ดับของมันเองนะครับ แต่ถ้าเราจะดับก่อนเราดับด้วยตัวเองก็กดปุ่มเหมือนเดิมครับตอนที่สตาร์ทคือกดปุ่มบนสุดค้างไว้ กดค้างไว้5 วิครับ มันก็ดับไปเลย อย่างนี้นะครับ เครื่องยนต์ดับประตูไม่เปิดนะ มันจะดับแค่เครื่องยนต์อย่างเดียว นะครับ ขึ้นรถก็คลายล็อกขึ้นไป ทีนี้มาดูปุ่มตัวปุ่ม push start นะครับ ปุ่ม push start เนี่ยถ้าพี่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ถ้าพี่สตาร์ทเครื่องยนต์พี่ต้องเหยียบเบรกด้วย เหยียบเบรกแล้วก็แตะหนึ่งครั้ง มันจะ auto start เครื่องยนต์ให้เลย นะครับไม่ต้องกดอะไรอีกแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดแค่นั้น ครับ แล้วก็ดับเครื่องก็ทำเหมือนตอนสตาร์ทคือต้องเหยียบเบรกก่อน ถ้าพี่ไม่เหยียบเบรกปุ่มกดได้ครับ กดไม่มีอะไร กดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าจะดับเหยียบนี้ก่อนแล้วแตะหนึ่งที นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปิดไฟรถ แต่ไม่เปิดไม่สตาร์ทเครื่องแค่ต้องการเปิดไฟอย่างเช่นเราจะเปิดวิทยุฟังแต่ไม่เปิดไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง เราไม่ต้องเหยียบเบรกครับพี่
ครับ
ถ้าเราไม่เหยียบเบรกมันจะไม่ใช่การสตาร์ทมันจะเป็นเหมือนเปิดกุญแจรถธรรมดาคือแตะหนึ่งที
ครับ
มันก็จะเปิดวิทยุได้ชาร์จโทรศัพท์ได้ แตะอีกหนึ่งทีมันจะเปิดไฟหมดทุกอย่างเลย เปิดไฟหน้าปัดเปิดหมดทั้งคันเลย กดอีกหนึ่งทีมันจะปิด อย่างนี้นะครับ คือถ้าเราต้องการสตาร์ทให้เราเหยียบเบรกก่อนแล้วจิ้มหนึ่งครั้งมันจะสตาร์ท แต่ถ้าเราไม่เหยียบเบรกเราจิ้มมันจะเป็นเหมือนเราเปิดกุญแจรถธรรมดานะครับ กดหนึ่งครั้งเป็น ACC อย่างนี้ ACC ก็วิทยุติดยาโทรศัพท์ใช้ได้ กดอีกหนึ่งครั้งเป็นไฟ on อย่างนี้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งปิด แต่ถ้าเราสตาร์ทก็คือเราไม่ต้องไปจิ้มหนึ่งสองสามเราเหยียบเบรกแล้วจิ้มทีเดียวอย่างนี้ เราจะสตาร์ทเครื่องให้เลยนะครับต้องการดับก็ดับนี้ แต่นะครับมีกรณีถ้าสมมุติว่าเรากดหนึ่งครั้งเพื่อเปิดเพลงฟังโดยไม่สตาร์ทเครื่อง เปิดเพลงฟังอยู่ชาร์จโทรศัพท์อยู่เราอยากสตาร์ทเครื่องเลยได้ไหมได้ครับเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทต่อได้เลย ไม่ต้องกดปิดก็ได้ ครับ ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่แบบเนี้ย รถล็อกได้นะ เราไปธุระที่เราแวะเข้าห้องน้ำตามปั๊มหรือแวะทำธุระ ลงจากรถกดรีโมทล็อกได้ครับ กดล็อก เครื่องยนต์ไม่ต้องดับได้ เราถือรีโมทเนี่ยไปด้วยก็สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้ได้ กลับมาก็คลายล็อกขับรถต่อได้เลยอย่างนี้เลย ไม่มีอะไร เครื่องยนต์ไม่ดับขับต่อได้เลย ครับ ในระหว่างที่เราขับรถ นะประตูมันจะ auto lock ให้ทั้งหมดเลย ทั้ง4บานเลยนะครับ ในระหว่างที่เราขับรถนะจะเป็นอย่างนี้ auto lock ให้ จะมีระบบ auto lock ให้ทั้งคันเลย ดับเครื่องยนต์จะมีระบบ auto คลายล็อกอัตโนมัติให้ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เจ้าปุ่มเนี่ย ปุ่มที่พูดถึงตรงเนี้ยเป็นการขโมยด้วย การขโมยด้วยคือถ้าเราล็อกอยู่แบบเนี้ย ปุ่มเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ มันจะไม่ให้สตาร์ท นะครับ มันจะสตาร์ทไม่ได้ นะ ถ้าเราคลายล็อกแล้วปุ่มนี้ถึงจะใช้ได้นะครับ จะเป็นการขโมยในตัว ทีนี้พอเราขับรถมาถึงปลายทางลงรถ เราเอารีโมทไปเลย ถ้าเราไม่ล็อกรถ นะครับ ถ้ารีโมทไม่อยู่ใกล้รถระยะ3เมตร มันจะ auto lock ประตูให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองถือรีโมทเดินไป ระยะ3เมตร เราจะ auto lock ของมันเอง ถ้าเราถือรีโมทเข้าใกล้รถมันก็ auto คลายล็อกให้ เราไม่ต้องกดอะไรครับ ขึ้นรถได้เลย ก็ auto คลายล็อกให้รถได้เลย ครับ ทีนี้ไอ้เจ้ารีโมทเนี่ยมาดูใกล้ๆนี่มันจะมีลูกกุญแจซ่อนอยู่ในนี้พี่เห็น ลูกศรสไลด์ใช่ไหมพี่สไลด์ไปอย่างนี้ ดึงออกมาเนี่ยมันจะมีลูกกุญแจอยู่แบบนี้ ลูกกุญแจเนี่ยเอาไว้ไขเปิดประตูรถได้ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือรื้อรีโมทได้คือรีโมทเนี่ยถ้าถ่านมันหมด พี่ดึงอันนี้ออกมา มันถ่านมันหมดใช่ไหมพี่กดสไลด์เอาลูกกุญแจเนี่ยออกมา แล้วพี่ก็งัดเนี่ยมันจะมีบ่าตรงนี้ไว้ให้นิดนึงเห็นไหมลูกกุญแจสอดเข้าไปงัด แบบนี้ เนี่ยมันจะแกะเอาถ่านออกได้ ไม่ต้องใช้น็อตอะไรทั้งนั้นนะครับมันไม่มีน็อตพี่แงะอะไรเงี้ย เปลี่ยนถ่านเสร็จก็ยัดประกอบกลับเหมือนเดิมแล้วก็ปิดฝาแค่นี้ ทั้งสองตัวดอกกุญแจออกได้หมดเลยแบบนี้ นะครับโอเค แล้วก็ถ้าเราล็อกรถไว้ แบบนี้ ถ้ารีโมทมันเสียพี่ชักกุญแจออกมาเลยไขเปิดเข้าไปแล้วยกเลิกระบบได้ reset ให้นะครับ